มาอีกแล้วค่ะสดๆร้อนๆจากสุราษฎร์ธานีที่เกาะพะงัน หัวข้อข่าวบอกว่า โผล่อีกสาวฝรั่งเดือด ถีบหญิงไทยตั้งท้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เกษราอยู่ที่อเมริกา ก็ตามข่าวเมืองไทยล่ะค่ะ ข่าวเพิ่งมาสดๆร้อนๆ เหตุเกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เกาะพะงันค่ะ แต่ที่แปลก ข่าวนี้ เป็นผู้หญิงฝรั่งค่ะ ไม่ใช่ผู้ชายแล้วตอนนี้ ผู้หญิงฝรั่งเริ่มแล้วนะคะ ตามที่เกษราฟังข่าวมาค่ะจาก YouTube คือเรื่องมันเกิดที่ร้านออร์แกนิกที่เกาะพะงัน คือเจ้าของร้านเป็นผู้หญิง แล้วแกก็ท้องแก่แล้วด้วยค่ะ ประมาณ8 เดือน ขายของอยู่ที่เกาะพะงัน ขายพวก ผลไม้ พวกผัก พวกอาหารที่เป็นออร์แกนิก แล้ว ผู้หญิงชาวรัสเซียคนนี้ หญิงสาวคนนี้ แกก็เข้าไปในร้านแล้วก็ไปซื้อของ ทีนี้ เจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงท้องที่เป็นคนไทย ก็เห็นแกเดินเข้ามา ก็ใส่รองเท้าค่ะ ก็เลยไปพูดบอกเขาดีๆว่า นี่คุณ เห็นป้ายไหมคะ ป้ายหน้าร้านบอกว่าห้ามใส่รองเท้าเข้ามา ห้ามใส่รองเท้าเข้ามา ฝรั่งเห็นก็ ชักยั่วค่ะ ก็เลยเข้าไปเตะขาผู้หญิง แล้วผู้หญิงคนไทยของเราก็พูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ แกก็เลยต่อว่าใหญ่เลย คุณมีสิทธิ์อะไรมาเตะฉันเนี่ย คุณเป็นฝรั่งมาอยู่ที่เนี่ย มาอยู่เนี่ย มี เข้ามาอย่างถูกต้องหรือเปล่า ฝรั่งบอกว่าฉันก็มาถูกต้อง พอเตะปุ๊บ ฝรั่งก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลย คือพูดง่ายๆ ไม่รับผิดชอบ พอเตะแล้วก็ออกจากร้านหนีไปเลย ทีนี้เขาทำยังไงกันล่ะ เขาก็ลงในโซเชียลรูปฝรั่งเนี่ย เล่าเรื่องไป ตามหาฝรั่งผู้หญิงคนเนี้ย ว่ามาเตะเจ้าของร้านที่นี่ โซเชียลที่เมืองไทยรวดเร็วดีมากค่ะ ไม่นานก็เจอตัวเลย พอเจอตัวปุ๊บก็ไป เชิญผู้หญิงคนนี้ไปที่โรงพัก แล้วแกก็ออกมาขอโทษ มายกมือไหว้สวยๆ ขอโทษ น้องผู้หญิงที่ท้อง ว่าขอโทษนะ ฉันเนี่ย ช่วงเนี้ยฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีฉันหงุดหงิด เพราะฉันเป็นประจำเดือน ได้ไหมคะเนี่ย มาพูดเอากันง่ายๆอย่างเงี้ย หงุดหงิดเป็นประจำเดือนแล้วเอาอารมณ์ไปใส่กับคนอื่นโดยเฉพาะคนไทยคุณมาอยู่เมืองไทย ใช่ไหมคะเพื่อน แต่คุณผู้หญิงของเราก็ ไม่ยอมเขาบอกว่าฉันไม่ยอมนะเธอไม่ต้องมากราบขอโทษฉัน ฉันไม่ยอม เพราะว่า ฉันเนี่ย เป็นคนไทยเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยฉันไม่อยากให้คนต่างชาติมารังแกฉัน คุณเป็นใครมาจากไหนไม่รู้จะมารังแกฉันไม่ได้ ต้องยกนิ้วให้ คุณผู้หญิงเจ้าของร้านออร์แกนิกที่เกาะพะงันเลยนะคะ เก่งมากค่ะต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เราเป็นคนไทยเรามีสิทธิ์มีเสียงเต็มที่อย่าไปยอมพวกฝรั่งกลาดพวกนี้ ง่ายๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันเลย แล้วฝรั่งผู้หญิงคนนี้บอกว่ามาทำงานอยู่ที่เมืองไทย เป็นครูสอน โยคะ สอนเรียนรู้ให้รักตัวเอง รักตัวเองจริงๆเนาะ ขอฝากด้วยนะคะเนี่ย ลองไปดูซิว่า เขาเข้ามาอย่างถูกต้องเนี่ยวีซ่าอะไร มีสิทธิ์ที่จะทำงานเมืองไทยไหม เพราะเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็เข้ามาในทำงานในเมืองไทยก็เยอะ เข้ามาทำงานไม่ว่าแต่ต้องมาให้ถูกต้อง มีวีซ่าที่ สามารถทำงานได้ ใช่ไหมคะเพื่อนๆอย่ามาแย่ง อาชีพของคนไทย